เชียร์-ฑิฆัมพรฟังแซนไลฟ์จบถึงกับลั่นว่า โซเชียลแห่ถล่มอย่างหนักสำหรับแซนวิศาพัชหนึ่งในก๊วนเพื่อนแตงโมบนเรือลำเกิดเหตุที่ค่ำคืนวันที่ 1 มีนาคม 65 ที่ผ่านมาทางด้านแซนได้ไลฟ์สดผ่านอินสตาแกรมเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งตอบคำถามคนดูไลฟ์และเช็ดหน้าเช็ดแขนบอกว่าไม่มีรอยแผลอะไรจริงๆจากที่เราได้ดูไลฟ์กันไปแล้วนั้นพบว่าเพื่อนดาราในวงการบันเทิงหลายคนก็เข้ามาดูและคอมเมนต์สนั่นเค้นความจริงกันอย่างต่อเนื่องก็พบว่าเพื่อนสนิทของแตงโมอีกหนึ่งคนอย่างเชียร์-ฑิฆัมพรก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ถามคำถามที่อยากรู้แต่เมื่อดูไลฟ์ของแซนจบทางด้านสาวเชียร์ถึงกับโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าเล่าความจริงชัดๆแบบไม่ต้องมีคนชี้นำคำพูดสิคะ